สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ร้านมรดกพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับมีพระมาแบ่งปันนะครับ สนใจโทร 0969026829 นะครับ วันนี้นะครับเป็นรายการคนรักพระสมเด็จเนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับ EP พิเศษนะครับ คัดเนื้อเก่าถึงยุค EP ที่ 430 นะครับ เบอร์โทร 0969026829 ID Line 0967240203 มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจติดต่อแอดไลน์หรือเบอร์โทรได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มรายการแรกนะครับ ผมปรับจอใหญ่ให้ FC รับชมเลยเนาะ ได้ชัดเจนนะครับ นี่จะได้ชัดๆนะครับ นี่เป็นองค์ที่1นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่สวยๆชัดเจนเลยนะครับ พิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับพี่ๆนี่ สวยมากเลยครับพี่ๆครับ นะครับ เก่ามากเลยครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ สวยงามมากครับองค์นี้ หมายเลข1นะครับ พิมพ์ใหญ่หมายเลข1วัดระฆังนะครับ องค์นี้ออกวัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยงามมากเลยครับ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ มวลสารจัดจ้านเลยนะครับ นี่ครับ หมายเลข1นะครับ บูชา500 บาทนะครับ ต่อมาหมายเลข2นะครับ เป็น พิมพ์เส้นด้ายนะครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ องค์นี้นะครับ เก่ามากครับ ดูแล้วเป็นของวัดระฆังนะครับ องค์นี้ เนื้อหาเก่าเลยครับ องค์นี้ครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ นี่ครับ พิมพ์เส้นด้ายวัดระฆังนะครับ องค์นี้ครับ หมายเลข2นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ต่อมาหมายเลข3นะครับ นี่ หมายเลข3เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันครับ เนื้อแกร่งนะครับ องค์นี้เนื้อแกร่งนะครับ นี่ครับ หมายเลข3นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะซื้อกล้องใหม่นะครับนะ เวลาเราขยายเนี่ยจะเห็นเนื้อเลยนะครับนะ เห็นเนื้อยิ่งกว่านี้อีกนะครับนะ นะครับนี่องค์ที่3นะครับ พี่องค์นี้องค์ที่3นะครับ นี่นะครับ องค์ที่3นะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะครับ องค์ที่3นะครับ ต่อมาองค์ที่4นะครับ นี่ครับ องค์ที่4นะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะครับ องค์ที่4นะครับ นี่นะครับองค์หมายเลข4นะครับองค์นี้นะครับ นี่เก่ามากเลยครับพี่นะ มีคราบกุขึ้นเลยนะครับนะองค์นี้เก่ากึกเลยครับพี่ ต่อมาหมายเลข5นะครับ หมายเลข5เป็นพิมพ์ วัดเกตชัยโยพิมพ์6ชั้นนะครับ นี่เป็นพิมพ์6ชั้นนะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์6ชั้นอกตลอดนะครับแบบนี้อกตลอด นี่เป็นวัดเกตชัยโย6ชั้นพิมพ์อกตลอดนะครับพี่นะ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะนี่เบอร์5นะครับ ต่อมาเบอร์6นะครับ เบอร์6นี่เป็นวัดเกตชัยโย7ชั้นนิยมนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับดูนะ แต่เนื้อจัดมากเลยครับพี่ นะครับแต่เนื้อเก่ามากเลยครับนี่เห็นไหม พิมพ์7ชั้นนะครับ7ชั้นนะครับ โอ้โหเนื้ออย่างเก่าเลยครับดูครับ นี่เนื้ออย่างเก่าเลยครับพี่นะ นี่ครับ เบอร์16นะครับ16นะครับ ต่อมาเบอร์17นะครับเบอร์17นะครับนี่ ครับเบอร์17นะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะพี่นะนี่ขึ้นไขเลยนะครับด้านหลังเลยเป็นไขขึ้นเลยนะพี่นะ เบอร์7นะครับตรงนี้นะ นี่ครับเป็นไขขึ้นเลยนะครับเบอร์7นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ ต่อมาเบอร์8นะครับนี่เบอร์8นะครับ เก่าเลยครับมีเส้นบังคับพิมพ์ชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับ เบอร์8นะครับ นี่นะครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับเบอร์8นะครับ ต่อมาเบอร์9นะครับเบอร์9นะครับ นี่ครับเบอร์9นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ <coughs> สวยมากเลยครับ นี่พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับสวยมากเลยครับพี่ๆ นี่ครับ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังเบอร์9นะครับ ต่อมาเบอร์10นะครับ นี่ครับเบอร์10นะครับ นี่เบอร์10นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับเบอร์10นะครับองค์นี้ครับหลังสวยมากครับนี่ คาบไขขึ้นเลยครับ ต่อมาเบอร์11นะครับ นี่ครับเบอร์11เป็นวัดเกตชัยโยพิมพ์7ชั้นนะครับ7ชั้น เก่ามากเลยครับ นี่ครับ7ชั้นนะครับโอ้โหดูครับนี่ คราบความเก่าขึ้นเลยครับ เป็นคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับนะนี่ ต่อมาเบอร์12นะครับ นี่ครับเบอร์12นะครับพี่องค์นี้นะครับมีเส้น ผ้าทิพย์ด้วยนะครับนี่เขาเรียกเส้น ผ้าอาสนะนะผ้ารองนั่งเนี่ยนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยมากครับตรงนี้นะ สวยเก่าเลยครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ต่อมาเบอร์13นะครับ นี่13เป็นเกตทะลุซุ้มนะครับพี่นะ นี่ก็จัดจ้านดีนะครับตรงนี้ครับเก่าเลยครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับเบอร์13นะครับ ต่อมาเบอร์14นะครับเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับ สวยมากเลยครับ นี่ครับพิมพ์เส้นได้นะครับ ต่อมาเบอร์15นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ เนื้อออกน้ำตาลนะครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์15นะครับตรงนี้นะครับเก่าๆเลยนะครับ ต่อมาเบอร์16นะครับ นี่ครับเบอร์16นะครับ โอ้โหเก่าๆเลยนะครับ นี่ ต่อมาเบอร์17นะครับ นี่ครับเบอร์17นะครับ คาบกุกคาบไข่ขึ้นเลยนะพี่นะ นี่ครับเบอร์17นะครับ นี่นะครับเบอร์17นะครับ ต่อมาเบอร์18นะครับ นี่เบอร์18นะครับ นี่ครับโอ้โหสวยมากเลยครับ นี่ครับเบอร์18นะครับตรงนี้นะครับวัดเกตชัยโยนะครับ ต่อมาเบอร์19นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เกศทะลุซุ้มนะครับเกศทะลุซุ้มเลยนะครับ แขนหักศอกเลยครับองค์นี้นะ เก่าเลยครับพี่นะเก่าๆเลยครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับองค์นี้ครับ นี่ครับ ต่อมาเลขที่20นะครับ เดี๋ยวนี้เกศทะลุซุ้มนะครับ นี่พิมพ์ใหญ่ครับองค์นี้ครับสวยเลยครับพี่องค์นี้นะ นี่ หลังเป็นตาเจดีนะครับอันนี้เป็นเจดีวัดระฆังนะครับ เจดีวัดระฆังนะครับ โอ้เก่ามากเลยครับพี่เบอร์20นะครับ ต่อมาเบอร์21นะครับ เป็นวัดเกตชัยโย5ชั้นนะครับ พิมพ์อกตลอด5ชั้นนะครับ วัดเกตชัยโยนี่สมเด็จโตท่านก็สร้างนะครับ สร้างไว้ให้กับ คน ชาววัดเกตชัยโยนะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์22นะครับ นี่ครับ นี่เก่าๆเลยนะพี่นะเบอร์22นะครับเนี่ยนะ นี่ครับ นี่ครับเบอร์22นะครับ ต่อมาเบอร์23นะครับ นะครับเบอร์23นะครับ ต่อมาเบอร์24นะครับ นี่ครับคาบกุเต็มเลยครับพี่ เบอร์24นะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์25นะครับ นี่นะครับ ครับ ความเก่าขึ้นนะครับมวลสารขึ้นเลยครับ <coughs> เป็นมวลสารซุ้มกอนะพี่นะ เนี่ยเป็นมวลสารซุ้มกอนะครับ ต่อมาเลขที่26นะครับเป็นวัดเกตชัยโยพิมพ์ใหญ่7ชั้นนะครับ พิมพ์7ชั้นนิยมเลยนะครับ นี่รอยกดนงกดนิ้วนะครับเห็นไหมนี่รอยกดครับ ต่อมาเบอร์27นะครับ นี่ครับเบอร์27นะครับ ต่อมาเบอร์28นะครับนี่นะครับ เบอร์28นะครับ เป็นพิมพ์7ชั้นนะครับ7ชั้นนะครับ อกกระบอกนะครับนี่ เป็นพิมพ์7ชั้นนะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์29นะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับตรงนี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ อย่างเก่าเลยครับเนี่ย เก่ากึกเลยนะพี่นะเบอร์29นี่องค์ใหญ่เก่ากึกเลย พิมพ์ฐานแซมด้วยครับเนี่ยโอ้โหเก่าๆเลยครับ ต่อมาเบอร์30ครับ เป็นพิมพ์ฐานคู่ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานคู่นะพี่ นี่เขาเรียกพิมพ์ฐานคู่ นะครับองค์นี้ออกบางขุนพรหมนะครับเนี่ยบางขุนพรหม บางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับ ต่อมาเลข31นะครับนี่พิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ โอ้โหสวยมากครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับเบอร์31นะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์32นะครับ นี่ครับเบอร์32นะครับ เป็นสมเด็จยุคต้นนะครับ ต่อมาเบอร์33นะครับ นี่ครับองค์นี้ครับพิมพ์ใหญ่ครับพี่ เป็นหลังกาบหมากครับ นี่ครับเป็นหลังกาบหมากครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่ ต่อมาเบอร์34นะครับ พิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับพี่นะเกศทะลุซุ้มด้วย เส้นบังคับพิมพ์ขึ้นเลยนะครับ นี่ครับโหเก่าเลยครับพี่ นะครับเนื้อแกร่งนะครับ ต่อมาเบอร์35นะครับนี่โอ้โหเนื้อเก่าจัดเลยเกศทะลุซุ้มด้วยครับ นี่เบอร์35นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์36นะครับนี่เป็นวัดเกตชัยโยพิมพ์7ชั้นแขนติ่งครับ คนพื้นที่เขาเรียกพิมพ์นักเลงโต แขนอาแบบนี้นะครับนะ7ชั้นแขนติ่งนะครับ นี่ครับ บูชาองค์ละ500 บาทส่งฟรีนะครับ โทรเบอร์ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับบูชาองค์ละ500ส่งฟรีนะครับพี่ นะครับสนใจติดต่อทักไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับโทรมาได้เลยนะครับ วันนี้นะครับต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ